ครั้งแรกที่ผมได้ยินชื่อปางไฮ ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่า อยู่ตรงส่วนไหนของจังหวัดเชียงใหม่ ผมรู้จักกับชื่อนี้ก็ตอนที่ผมกำลังวางแผนจะไปเที่ยวแม่กำปอง ซึ่งเห็นว่าทั้งสองที่อยู่ไม่ห่างไกลกันนัก จากทริป1คืนก็เลยงอกมาเป็น2คืน เอาว่ะ งั้นเปลี่ยนเป็นเที่ยวปางไฮ1คืน และแม่กำปองอีก1คืนละกัน เที่ยวปางไฮ2วัน1คืน ในช่วงเย็นวันหนึ่ง ผมนั่งรถไฟจากสถานีหัวลำโพง มุ่งหน้ามายังที่สถานีเชียงใหม่ของวันรุ่งเช้า ผมมาถึงสถานีเชียงใหม่ในเวลา 7:15 น.จากนั้นก็นั่งรถแดงมาที่ร้านบิ๊กกี้มอเตอร์เพื่อเช่ารถมอเตอร์ไซค์ขับ คือตอนแรกผมกะจะนั่งรถตู้ตรงตลาดวโรรสเพื่อมาเที่ยวที่แม่กำปอง แล้วก็ปางไฮ แต่เส้นทางเดินรถไปปางไฮเนี่ยได้ถูกยกเลิกไปทำให้ผมต้องเปลี่ยนแผนมาเช่ารถมอเตอร์ไซค์ขับแทน วันแรกของการขับมอเตอร์ไซค์ตลอดเส้นทางเนี่ยมีทั้งแดด แดด และก็แดดแสบจนหน้าไหม้เลยทีเดียว แต่ความร้อนก็เริ่มบดบังหายไปแทนที่ด้วยความเย็นชื้นเมื่อผมเริ่มขับรถเข้าสู่ตัวอำเภอดอยสะเก็ดที่รายล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่สองข้างทาง
อากาศเย็นมากตอนนี้ เรากำลังไปปางไฮ
จากตัวเมืองเชียงใหม่มาปางไฮมีระยะทางประมาณ 50 กิโลเมตร ถ้าขับรถไม่หลงทางก็คงใช้เวลาราวๆ1ชั่วโมงก็น่าจะถึงนะ แต่ไม่ใช่กับคนอย่างผมที่ขับรถหลงทาง แถมขับช้าๆ ช้าเหมือนเต่าคลาน เพราะนี่เป็นการขับมอเตอร์ไซค์แบบมีเกียร์ธรรมดาขึ้นเขาครั้งแรกของผม
โอ้ my god
ก่อนถึงจุดหมายมันยิ่งทำให้ตัวผมตื่นเต้นไปอีกกับป้ายที่เตือนว่าข้างหน้ามีความสูงชันตลอด1กิโลเมตร สีหน้าและอาการก็เป็นดั่งที่ทุกคนเห็นในคลิปนี้แหละ
ระยะทางชัน1 กิโล โอ้ เฮ้ย โอ้
เมื่อเห็นคำว่าประตูสู่ตำบลเทพเสด็จนี่คงเป็นป้ายที่ทำให้ผมชื่นใจขึ้นมาได้เลยทีเดียว ขับมาอีกสักพักก็ถึงที่พักของผมในค่ำคืนนี้ ซึ่งกว่าจะถึงก็ปาไปบ่าย 2 โมงสิริรวมขับรถขึ้นมาครั้งนี้ก็น่าจะเกือบ3 ชั่วโมงได้
นี่ด็อกเตอร์จองบ้านไว้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ คุณอ้อครับ
อ๋อค่ะเชิญเลยค่ะ
ที่พักของผมมีชื่อว่าฮิมดอยโฮม ณ ปางไฮ ที่พักมีทั้งแบบบ้านและเต็นท์กระโจมติดริมน้ำ ผมเลือกพักแบบเต็นท์กระโจมติดริมน้ำ ภายในเต็นท์เนี่ยก็กว้างอยู่นะ สามารถนอนได้2 คนเลย และมีห้องน้ำส่วนตัวอยู่ด้านข้างเต็นท์พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น
ได้เวลาสำรวจบ้านปางไฮ
ปางไฮอยู่ในตำบลเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ด ชาวบ้านได้เล่าว่าแต่เดิมตรงบริเวณณกลางหมู่บ้านจะมีต้นไม้ใหญ่ที่พวกพ่อค้าเมี่ยงและชาวบ้านใช้เป็นที่พักหลบแดดหลบฝนกันในเวลาผ่านเส้นทางนี้ ซึ่งต้นไม้นี้เนี่ยชาวบ้านเรียกกันว่าไม้ไฮ ต่อมาเมื่อมีการจัดตั้งหมู่บ้านจึงได้นำต้นไม้นี้มาตั้งเป็นชื่อ ส่วนคำว่าปางเป็นคำโบราณหรือภาษาเฉพาะถิ่นนั้นๆที่แปลว่าที่พักถิ่นที่อยู่อาศัย พอนำสองคำมารวมกันจึงกลายเป็นคำว่าปางไฮ ปัจจุบันปางไฮเป็นถิ่นปลูกกาแฟชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งไม่ว่าจะขับรถไปทางไหนในหมู่บ้านก็จะพบเจอร้านกาแฟสดอยู่ริมสองข้างทางหรือกลุ่มชาวบ้านที่รวมตัวกันผลิตและแปรรูปเมล็ดกาแฟ หลังจากที่มัวตื่นเต้นกับการขับรถขึ้นเขาครั้งแรกจนลืมกินข้าวมื้อเช้าและมื้อเที่ยงไป และร้านปางไฮคอฟฟี่ก็คือคำตอบปางไฮคอฟฟี่เป็นร้านกาแฟริมลำธาร นอกจากนี้มีทางเดินสะพานเหล็กให้ได้ถ่ายรูปเล่นกันระหว่างรอกับข้าว
ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงนะฮะ และนี่ก็คือกับข้าวมื้อแรกของผมนะฮะ
หรือใครจะเอาขาไปจุ่มน้ำเย็นๆคลายร้อนกันก็ดีเหมือนกันนะ หลังจากอิ่มท้องแล้ว ผมขับรถมาที่วิสาหกิจชุมชน ที่เป็นศูนย์การเรียนรู้กระบวนการผลิตกาแฟเทพเสด็จและการแปรรูปกาแฟ ผมได้พบกับคุณป้าสง่าไม่สิคุณพี่สง่าที่กำลังคัดเมล็ดกาแฟอยู่
ทำไมบ้านปางไฮถึงมีแต่กาแฟเต็มไปหมดเลยครับ
ก็มันเทพเสด็จมันเป็น เมืองกาแฟกาแฟขึ้นว่ากาแฟอร่อย
ผมได้พูดคุยกับพี่สง่าอยู่สักพักเกี่ยวกับเมล็ดกาแฟจึงได้ข้อสรุปว่าที่เทพเสด็จเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูกเมล็ดกาแฟด้วยความสูงจากระดับน้ำทะเล
ฉีดไข้เหรอ ผมฉีดซิโนแวค2แล้วก็แอสตรา 1 เข็ม
1,000 ถึง 1,500 เมตรและมีภูมิอากาศที่เย็นและหนาวตลอดทั้งปีทำให้การผลิตกาแฟที่เป็นกาแฟคั่วสายพันธุ์อาราบิก้าของเทพเสด็จมีคุณภาพดีกลิ่นหอมและยังเคยได้รับรางวัลระดับโลกอีกด้วย
เตรียมส่งไว้ให้คนงาน
อ๋อครับ
วันนี้คนงานมาขาด
ขอบคุณครับ
พี่สง่าเดินไปหยิบขวดที่บรรจุน้ำกาแฟให้ผมได้ลองดื่มรสชาติที่น้ำกาแฟกระทบกับลิ้นของผมมันช่างละมุนนุ่มนวลจนผมต้องจัดไป2แก้ว
อันนี้ข้างบนเปิดไหมครับ เปิดใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ
หลังจากนั้นในช่วงบ่าย4 โมงผมขับรถไปไหว้พระที่วัดปางไฮ
ตอนนี้เราก็ขับมาถึงที่พักแล้วนะฮะ
ฮิมดอยโฮม ณ ปางไฮเป็นที่พักติดริมลำธารบรรยากาศเงียบสงบมากเงียบสงบจนตัวผมรู้สึกเหงาไปเลยก็เพราะมาคนเดียวนี่แหละเอาจริงๆนะที่นี่เนี่ยเหมาะแก่การมาพักกับเพื่อนๆครอบครัวหรือคนรักมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆ แต่อย่างน้อยก็มีเสียงของสายฝนและลำธารที่ดังก้องกังวานคอยเป็นเพื่อนผมในยามค่ำคืนนี้ ในช่วงสายของวันนี้ผมเดินทางมาหาเครื่องดื่มกระตุ้นให้หายง่วง และผมก็สะดุดตากับร้านบ้านไม้เล็กๆ ที่มีชื่อว่าโซฟิลคอฟฟี่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวรมันฮัทรีสอร์ท ผมเดินทางเข้ามาในด้านในรีสอร์ทก็ต้องอุทานในใจว่า โอ้โห มันช่างกว้างใหญ่กว่าที่คิดเลยว่ะ ที่นี่มีทั้งลำธารน้ำตกที่ไหลผ่านสะพานแขวน และยังรายล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ ที่มอบความเย็นและความร่มรื่นให้แก่เรา
โอ้ โยกเหมือนกันนะเนี่ย ฝนจะตกแล้ว
หลังจากนั้นผมก็กลับมาเช็คเอาท์ที่พักและมุ่งหน้าสู่เป้าหมายที่ 2 ในทริปนี้ นั่นก็คือแม่กำปอง
แล้วมาตกในตอนนี้เนี่ย
พร้อมกับฝนตั้งเค้าที่มีทีท่าจะตกในอีกไม่ช้า